สวัสดีค่ะ กำลังขับรถ เอากับข้าวไปให้สามีที่โรงงานค่ะ คือวันนี้สามีออกเช้ามาก เพราะว่ามีนัดกับลูกค้า ลูกค้าจะไปดูของดูงานที่โรงงานเนาะ แล้วเราจะบอกว่าลูกค้าคนนี้คือใครรู้ไหมคะ ลูกค้าของเราคนนี้คือ นาตาลี ทุกคนรู้จักไหมอ่ะ ดาราฮอลลีวูด ดาราของอเมริกาค่ะ คือเขาจะมาซื้อบ้านที่ซานตาเฟ คือที่เนี่ยเมืองซานตาเฟมันจะเป็นเมืองของผู้กำกับหนังดารา คือเขาจะเกิดที่นี่อะค่ะ artist คือเขาจะเกิดที่เมืองเนี้ยค่ะ บางคนก็จะอยู่เทาส์อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็ชอบมาซื้อบ้านกันที่นี่ค่ะ คือนาตาลีเขาจะมาซื้อบ้านที่นี่เขาจะมาทำบ้านที่นี่ เขาก็เลยมาดูเฟอร์นิเจอร์ที่ร้านเรา ตื่นเต้นไหมคะ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูได้นะคะ เพราะว่าเนาะมันเป็นเรื่องของคนที่นี่เขาจะเน้นเรื่องแบบความเป็นส่วนตัวมากเนาะ แล้วก็สิทธิส่วนบุคคลเนาะ แล้วก็เขาเป็นลูกค้าเรา เราต้องให้เกียรติเขาค่ะ ก็ถ่ายให้ไม่ได้นะคะ แค่จะแบบจะเล่าให้ฟังให้ตื่นเต้นกับเรานั่นเองว่ามาซื้อของที่ร้านเราเคยมีนะผู้กำกับหนังแล้วก็ดาราค่ะ เขาก็แบบเดินผ่านร้านเราอะไรอย่างเงี้ย คือคนที่เนี่ยคือดาราเขาชอบมาอยู่เมืองนี้นะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าที่เนี่ยมันเป็นเมืองเงียบๆแล้วก็ส่วนตัว คนที่นี่ไม่ค่อยแบบพอเห็นดาราแล้วไม่มีอาการแบบดาราขอถ่ายรูปนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเฉยๆกับดาราคนที่เนี่ย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าไม่รู้จัก เราปกติเราก็ไม่ค่อยรู้จักดารานะคะ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยดูทีวีดูหนัง แต่ว่าคือสามีบอกว่าคนนี้เราก็แบบเข้าไป search นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะแบบแค่ไปส่องๆเขาอะไรอย่างเงี้ย ใกล้จะถึงโกดังแล้วค่ะ ขับรถมาไม่กี่นาทีเองนะคะ โอ้ยกับข้าวหก Hi, where is Sequoia? Okay, thank you so much. He work inside?
Yes.
Bye. ระหว่างทางกลับบ้านจะมีตรงเนี้ย เป็นสถานที่แบบให้คนแวะชมเล่นๆ มันจะเป็นคล้ายๆหินเหมือนแบบรูปร่างเหมือนอูฐอะค่ะ เขาเรียกว่า Camel Rock ค่ะ ตรงนี้มันก็จะมีคาสิโนด้วยเนาะ จะมีตรงเนี้ยค่ะ ที่ให้มาเดินเล่นแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้เล็กๆนะคะ เป็น หินที่รูปร่างเหมือน อูฐอะค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่า Camel Rock ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะเหมือนอูฐเลยเนาะ เดี๋ยวจะพาลงไปดูนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เหมือนอูฐเลย เดี๋ยวจะพาไปดู เห็นไหมเหมือนอูฐเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูอูฐยักษ์ เห็นไหมคะ เหมือนอูฐเลยเนาะ จับอูฐ เสียงรถจะดังหน่อยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันติดถนน อูฐติ้วติ้วติ้ว อูฐน้อยอูฐน้อย เหมือนไหมอ่ะ เพื่อนๆเหมือนอูฐไหมอ่ะ ดูไกลๆเหมือนอยู่นะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ Camel Rock เดี๋ยวเราลองเดินไปดูตรงนู้นนะ อูดจ้าอูดร้อนไหม บ้านแล้วค่ะ